อย่า
มันหลุดเนาะ เฮ้ยแต่เซฟจริงๆนะ ปฏิกิริยาอะไรโอ้โหใช้ได้เลยนะ
พี่ได้วันอาทิตย์นี่ว่างไหมพี่
ฮะ
วันอาทิตย์ว่างไหม
วันอาทิตย์ไม่ได้เล่น
พี่ว่างไหม
วันอาทิตย์เวลาครอบครัวเสาร์อาทิตย์วันเสาร์เปิดร้านอยู่ วันอาทิตย์
ไม่วันวันอาทิตย์พี่ว่างผมเตะทุกวันอาทิตย์เนี่ยตรงนั้น
เหรอที่ไหน
เนี่ยตรงตรงตรงนี้เนี่ยตรงแยกสวนสมเด็จเนี่ย
อ๋อศรีสมานน่ะเหรอ
ใช่ใช่ใช่ก็ก่อนถึงตลาดนกแก้วอ่ะพี่
ศรีสมานเอ๊ะ ศรีสมานเปล่าวะ
เลยเลยสี่แยกสวนไปอ่ะ
สนามไหน
เลยสี่แยกสวนไปอยู่ขวามือ เลยไปหน่อยเดียวเองอยู่ขวามือ
อ๋อ
ตรงปตทพี่
สนามไหนอะ
สนามชื่ออะไร
ไม่รู้เหมือนกันชื่อที่สนาม
อ๋อแต่เส้นศรีสมานนะนะ
ใช่ ไม่ไม่ไม่ถึงแยกศรีสมานพี่ไม่ไม่ไม่ถึงตรงนั้น
เหรอ
ตรงสี่แยกสวนอ่ะตรงตรงไปเลยได้อยู่อยู่นิดเดียวเอง
อ๋อ
เลยสิบสามเหรียญไปหน่อยนึง
เหรอ
ตอนนั้นพวกผมเตะทุกวันอาทิตย์อะพี่
อ๋อ
สนามกลางแจ้งอะเหรอ
สนามมีหลังคาปะ
ไม่มีพี่ไม่มีเออมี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 
อ๋อสนามหญ้าจริง สนามหญ้าจริง
เนี่ยเทียมไม่มีมีมี
อ๋อมันมีสองสนามในซอยไงที่ทะลุคลองประปาไง
มีหลังคาอยู่พี่มีหลังคาอยู่
วันอาทิตย์เวลาครอบครัวไปไหนไม่ได้เลย ไปกับที่บ้านครับ
ไม่ได้เสาร์อาทิตย์ของ
บ่ายสองบ่ายสามแล้วไปจะกลับ เตะกันตอนไหนอ่ะ
เตะกันทุ่มครึ่ง
อ๋อไม่แน่ไม่แน่ทุ่มครึ่งไม่แน่เดี๋ยวดูก่อนนะ
เตะกับพวกไหนอะครับ
อะไรนะพี่
เตะกับพวกไหน
เตะกับพวกแถวๆซ่อมสร้างครับ
สนามไหน
สนามเนี่ยเลยแยกสวนสมเด็จไปแล้วอยู่ขวามือครับ
ไม่ใช่ พี เอส ดับเบิลยู ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ตรงซอยปั๊มอะเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อสนามเล็กอะนะ
ครับผม
ทีมกี่คนอ่ะ
หก
โอ้ยเยอะอยู่
เคยไปเล่นอยู่เมื่อก่อน
ไม่ไม่ครับเล่นเล่นกันหนุ่มๆแบบนี้แหละครับ
ทีมละเจ็ดเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ทีมละหกไม่เหรอ
หกหกคนนะพี่
อ๋อสนามเล็กได้มันเออไม่ต้องวิ่งเยอะ
สนามเล็ก
ใช่ครับ
เข้าซ็อกเกอร์โปรอะ
อ๋อเล่นสบายเลย <laughs> บอลเร็ว
ทุกวันเลย
ไอ้นี่มันไปไปวิ่งทุกวันของมันอะ
เหนือสุดยอด
เขาไม่เตะมันก็ไปวิ่งของมันอยู่นั่นแหละไปเตะคนเดียวมันอะ
เนาะ แหมยี่
เมื่อก่อนเตะทุกศุกร์
ยี่สิบเท่าไหร่ละ
มันไม่เจ็บไม่อะไรมั้งเหรอ
กี่คน
ไอ้นี่เพิ่งสิบเก้าเอง
สิบเก้าอ่ะ
สิบแปดสิบเก้าไม่ถึงเท่าไหร่
เท่าไหร่
แหม
กำลังฉกรรจ์เลย
แต่ทุกวันยังได้เลยนะถ้าไม่ได้วิ่งเยอะนะ
ก็หายแล้ว
เมียก็ไม่มีนะ
โอ้โห
แล้วบอก มีเมียยัง ถ้ามีเล่นไม่ได้หรอก
โอ้พี่ป๊อกพี่ป๊อก
ว่า
โอ้ย
ตีขึ้นใช่ไหม มันต้องถอด
ทุ่มครึ่งไม่แน่นะวันไหน
เตะเตะเตะทุกวันสิพี่
อืม
วันที่เตะเตะทุกวัน
อืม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 กี่ทีมสามเหรอ
สามสี่ทีมเนี่ยพี่สามสี่ทีม
ไม่เกินสี่ใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อถ้าห้าไม่ไหวนะ
สี่ทีมอ่ะออกถ้าออกก็ออกคู่อย่างเงี้ยถ้าเสมอก็ออกคู่
อ๋อจริงจังป่ะ
ไม่ไม่ไม่ครับ
อ๋อโอเคอยู่นะ
ออกกำลังกายกันอย่างนี้แหละพี่ออกแบบหนุกๆกันอย่างนี้
เออเออ เพราะเตะวันศุกร์พี่ใช้แรงเยอะไง
ครับ
ใช้แรงเยอะวิ่งมันสนามมันกว้าง
อ้าวจอร์จวันจันทร์ไปเล่นกับใครอ่ะ
ถ้าสนามเล็ก สนามเล็กโอเคอยู่
วันจันทร์ไปเล่นกับใคร
เอ่อตรงนี้อ่ะพี่เลี่ยงเมืองนนท์อ่ะ ไอ ซี เอส เอ็น อ่ะ
ถึงเดียวนี่
สนามตรงไหนวะ
เอ่อ
เออ
เป็นชื่อซอยเลี่ยงเมืองนนท์เลยพี่
เนี่ย
ใกล้ตลาดนนท์อ่ะ
ย่าแบบนี้เหรอ
ใกล้วัดอะไรนะ วัดธินกรอ่ะ
อ๋อวันอาทิตย์ไม่ได้ทำงานเนี่ยหยุดใช่ไหม
ใช่สนาม
อ๋อจัดซะหน่อย
เปิดสักสองปีแล้วมั้ง
แต่เสร็จก็ดื่มต่ออะไรอย่างเงี้ย
เจ็ดคน
ใช่ครับเสร็จก็ออกมาแล้วก็มีโต๊ะนั่งกัน
เออ
เคยเห็นอยู่เหมือนกันสนาม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สนามใหม่ใหม่อยู่พี่ใหม่อยู่
ติดถนนปะ
ติดติดเอ่อเกือบติดเกือบติดเข้าไปนิดเดียวเองเข้าไปไม่ถึงสิบเมตรอ่ะ
โก้มาเตะแล้ว
เข้าไปจากถนนใหญ่สิบเมตร
เลี่ยงเมืองที่ยังไม่ออกวัดธินกรใช่ปะ
อ๋อวัยรุ่นทั้งนั้นน่ะ
ถ้ามาจากสี่แยกอตอตกเลี้ยวซ้ายอ่ะพี่
อ่าแต่ก็มีเงินติดสักสองพันพันอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
แล้วก็สี่แยกใหญ่ตรงวัดธินกรอ่ะ ตรงไปอ่ะ
ไม่ไม่
นั่นแหละ
ค่าถ้วย
ถ้าไปอ่ะ
ไม่ต้องขึ้นสะพานนะไม่ต้องขึ้นสะพานข้ามไฟแดงนะ
ทีมละห้าหกร้อยอะไรอย่างงี้
ลอดใต้สะพานตรงไปอ่ะอยู่ซ้ายมือ
เออเออก็ไม่ต้องค่ากรรมการ
ถ้าขึ้นสะพานก็จะเห็นสนามเลยพี่ถ้าขึ้นสะพานข้ามแยกตรงนั้นอ่ะ
เล่นกันเอง
หมายถึงข้าม ขึ้นข้ามแยกไอ้นี่ใช่ป่ะ
ก็คือ ทีมนี้แพ้ก็ออกมาเป็น
อ่ามาจากอตกแล้วก็ตรงไปใช่พี่สามแยกอตเลี้ยวซ้ายตรงไปเรื่อยๆขึ้นสะพานอ่ะ สนามก็อยู่ซ้ายมือ
อ่ะก็ที่ที่จะไปออกที่ไปออกกรุงเทพนนท์ใช่ป่ะล่ะ
มีอะไรแบบว่ามันจะคึกคักหน่อย
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่อันนี้เลี่ยงเมืองนนท์
เราได้รู้จักกันด้วยนะ
ประชาราษฎร์อ่ะ
เออประชาราษฎร์ใช่ประชาราษฎร์
ที่จะไปออกประชาราษฎร์ใช่ไหม
เออ
เนี่ยเล่นกันแบบนี้เล่นแบบ
ถ้าเลี้ยวขวาสี่แยกจะไปตลาดนนท์ไปท่าน้ำไง
อ่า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 ฝั่งนี้
สนามใหม่
เออเก่งแต่เก่งก็มีไม่เก่งก็มีนะคะกัน
ไม่เคยสังเกตเลย
ไม่เราเราไม่คุ้นสนามเขาเลย
เก่งนี่ต้องทีมเด็กเนี่ยเขาเก่ง
แต่แม่งลงชื่อเร็ววันพฤหัสลงชื่อแล้วเมื่อวาน
คนเล่นดีเล่นดีวะวัยรุ่นเยอะวะ
เล่นดีเล่นดี วัยรุ่นก็สามสิบขึ้นอ่ะพี่
เขาเลี้ยงเยอะหรือเปล่า
พวกเล่นบิ๊กแมตช์เก่าแน่เลย
เขาเคาะกันนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เคยเจอ
บิ๊กแมตช์แม่งเจ๊งได้ไงไม่รู้สนามมันก็ดี
ไม่ค่อยจะแบบนี้เลย
อืมโควิดนะเรียบร้อยเลยเฮ้ย
ว่า
เหนื่อยกันหมดนะ
บิ๊กแมตช์แม่ง ตรงเสาอะแม่งนูน
ไม่เนี่ยไม่
เป็นทุกที่นะถ้ามันไม่มีที่เว้นอย่างเงี้ย
อายุเยอะไม่อะไร
พอตรงเสาอะ
อืม
อ๋อมีอย่างผมด้วยเหรออ๋อดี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 
ริมสนามอะแม่งจะนูนขึ้นมาหน่อย
อืม
เล่นเล่นกันแบบนั้นพวก
ก็เคาะได้อยู่
พวกสามสี่สิบห้าสิบผมก็สามสิบแล้วสามสิบ
นอกจากแบบเออเนี่ยมีเว้นเว้นอย่างเงี้ยแม่งถึงไม่ไม่เป็นไร
อ๋อเหรอเออยังยังไม่แก่
แต่บางใหญ่ก็เป็นที่วิ่งพอขอบสนามปุ๊บแม่งนูนหน่อย
มีเมียมีเมียยัง
ผมมีครอบครัวหมดแล้ว
อืม
อ๋อเหรอ
มีลูกมีเมีย
โอ้เฮ้ยยังวิ่งได้ก็ใช้ได้แล้ว
นูนตามโคนเสาอะ
เฮ้ย เดี๋ยวมีเมียไม่ได้วิ่งแล้วนะสี่วัน
เล่นหนุกอยู่นะมันไม่เหนื่อยมากมันไม่ต้องกระชากอะไรเยอะแยะ
ลูกผมสิบแปด
แต่มาผมจะไปเล่นตะกร้อมากกว่านี่
หาจังหวะยิงอะไรง่ายมันใกล้
ต่อไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเด็กๆไม่ได้ซ้อมหรือไง
ไม่พื้นฐานของมันไม่ซ้อม
บางบางคนมันไม่ได้มันก็ไม่ได้นะ
มันไม่มาเรื่อยๆไม่ออก
นี่ยังพอได้บ้างนะจับเจิบอะไรได้อยู่เออ
ไม่ตอนตอนนี้ เริ่มเริ่ม
โอ้โห
นี่จากจากมาจากลาวใช่ไหม ที่นู่นเขาไม่ค่อยมีสนาม
มันยิงดีจังวะ
มีอยู่พี่แต่มันไม่ค่อย
คนคนเขาไม่นิยม
นิยมอยู่พี่แต่มันมันไม่ค่อยจะจริงจังกัน
ทีมเราไม่ค่อยได้ง้างยิงเลยเนาะ
ก็ทำมาหากินกันอะเนาะ
บอลมีง้างเลยบอลไม่ถึงหน้าเลย
ต้องหาจังหวะยิงไกลหน่อยไหม
เออมีอยากกระชากไปแล้วก็ยิง
หาจึงยิงไกลนะไม่งั้นไม่งั้นไม่ได้
ไม่จังหวะเราสวนเราขึ้นไม่ทันเนี่ย
เท้าเปล่าวะ
ฝั่งนู้นเขาเด็กเนาะเขาสวนเราก็คืนกันปวดปวดปวด
อ๋อแล้วแล้วแล้วอายุอายุสิบเจ็ดสิบเก้าเขาก็มาทำงาน
ครับ
ฝั่งเราอายุเยอะ
ถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทัน
บ้านบ้านเดียวกันด้วยปะ บ้านบ้านเดียวกันปะ
คนคนละหมู่บ้านเหรอ
ไอ้หนุ่มต่างชาติที่ มาอยู่กี่ปีแล้ว สับลาว สับลาว
ไทยผสมลาว
ไทยสับลาวเลย
ไทยผสมลาว
มันสำเนียงบางทีมันแปลกๆเนี่ย
นี่มันเพิ่งมาอยู่
คนอีสานปะ
ลาวเลยพี่
อ๋อ
ลาวเลยตรง
เยอะหน่อยเนี่ยอยู่ไหนในบ้านตะบอง
ปากเซเลยครับ
แต่พูดชัดอยู่นะ
โอ้ผมมาอยู่ยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบปี
ผมมาอยู่ไทยนี่ก็ยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบแล้วเนี่ยได้เมียอยู่นี่หมดเลย
สิบเก้าปี ได้ได้คนลาวได้คนเมียหนึ่งครับ น้องใหม่สิบเก้าปี
มาเท่าไอ้ตัวนี้ มาตั้งแต่อายุสิบเก้า
มาตั้งแต่มันเพิ่งเกิด
แล้ว
ตอนนี้สามสิบเท่าไหร่
สามเอ็ด
สามเอ็ดเอง เล่นทุกอาทิตย์ใช่ไหม
ไม่ปกติพี่
วันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์อืม
ถ้ามันธรรมดาก็เตะตะกร้อกัน
อืมอืมอืมต้องไปแจมต้องไปแจม
อาทิตย์ก็เตะบอล
ตะกร้อนะสดนะตะกร้อเล่นยากนะ
โอ้โหไม่ไม่เอาเลยพี่ยาก
เล่นยาก
ยากมันไม่ได้เหงื่อดิ
โอ้โหพี่ดูในเหงื่อนี่
โอ้ผมว่าเหนื่อยนะ
เหรอ เหรอ
มีแต่ตัวตีทั้งนั้นเลยผมไปนี่
เออ
อ๋อ
ผมโอ้โหนั่งดูเขา
ไม่ไหวไม่ไหวเราไม่ดอกยังไม่เก่งเลย
นี่นี่ ไอตัวเท่านี้เท่านี้แม่ง
แม่งฟาดแล้ว
ครบรอบครบครบรอบครบรอบเลย
แล้วโอ้โห
ตัวเท่านี้
รอบสนามนะ
นี่ครบรอบครบรอบขึ้นดีโอ้โหผมไม่ไหวหรอกหนึ่งปีอย่างนี้
คนเดียวชงปุ๊บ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 
ใจเลย
แล้วพื้นแข็งนะพี่
กำลังมันได้
โอ้กำลังมันได้นะเพราะชงแล้วรอบเนี่ยเขาบอกควบรอบเนี่ยแม่งเหนื่อยชิบหายเลยแล้วสามทีเนี่ยนอนแล้ว
โอ้จะจะฟาดยังไงอ่ะ
ไม่แข็งจะฟาดยังไง
เออฟาดยังไงถ้าลงนะโอ้โหต้องเก่ง
กำลังมันได้นะเด็ก
แค่ตีลังกายังไม่กล้าเลย
เดี๋ยวอะไรหักแล้วต่อไม่ได้คุณจอย
<laughs> อย่า อย่า อย่าถึงกับฟาดแบบเขาเลย
เออ
ที่เตะเตะไป นัดเขาชั่วโมงครึ่งเงี้ยเขาก็เดทให้อีกครึ่งชั่วโมงไปสองชั่วโมงเขาก็คิดชั่วโมงครึ่ง
อืม
เพราะว่าเตะกับเจ้าของสนามนะคนดูแลเจ้าของคนคนดูแลสนาม
อ๋อ เออเออ เดี๋ยวไปด้วยสัก สักหน่อยสักหน่อยไม่ได้ไปไปบ่อยๆไม่ได้มันอยู่
ครับ วันนั้นเราไปเก้าพับนะวันนั้นเมื่อวันซืนนะวันซืนวันก่อนไปเตะที่เก้าพับอะพี่
แล้วแล้วไปกี่คนส่วนใหญ่ทีมหนึ่ง เวียนกันลง
หกเจ็ดคนนี่แหละพี่
เวียนเวียนกันลงไหม
แต่ส่วนมากพวกผมก็เนี่ยจัดเหมือนกับพี่นี่แหละผัดกันไม่มีใครไหนไม่ครบก็
อืม
ขอตัวมายืมตัวมาอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม ส่วนใหญ่รุ่นรุ่นเราทั้งนั้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับรุ่นรุ่นรุ่นพี่ด้วยรุ่นอะไรด้วย
อ๋อ
มันก็สามสี่สิบห้าสิบเหมือนกันเล่นกัน
อ๋อเออต้องมีสลับบ้างที่คนแก่จะได้ไม่เหนื่อย
คนเดียวเลย
สั่งแล้วเนี่ยสั่งยัง
ได้แล้วพี่เริ่มเริ่มแล้วเนี่ยเริ่มดีแล้วเนี่ย
อ่าเห็นเข้าบอลเร็วนะ เฮ้ยแต่รอดตัวเด็ก <laughs> เกินไปแล้วเกินไปแล้ว
เกินไปแล้วเกินไปแล้ว
แต่รอดตัวเด็กนะ วิ่งอ้อมนะ
สองนะเมื่อกี้
พี่หนึ่งไหวป่ะพี่โจ เออ วิ่งอ้อมตัวเลยนะ
วันนี้วันนี้สิบคะแนนเลยพี่ วันนี้อะไรสิบเลย
โอ้ย